อ๋อจัดดีเป็นซิ่งนะ
อืม
ลูกตรง
อืม
สักกระดาษที่หุ่น สักกระดาษ อยู่ในท้ายอยู่
5 ปีแล้วครับ
ปัดกระจาบ้านยกเลยนี่
เป็นลูกไหมนะ
ของพันติไหนอะอันนี้
อยู่ช่วยเรื่องทิ้ง
อ๋อค่ะ
เจ้าของบ้านก็เป็นลูกหลาน
กลางอยู่กี่เดือนแล้ว
ชาวบ้านก็ว่าแล้ว
กลางอยู่กี่เดือนแล้วคะ
ได้เดือนแล้ว
อืมค่ะ ก็ลองไปตามเลย
วันที่500 กับเราไม่ตามจาก3
ค่ะ
เดือนอีกครั้ง
เดี๋ยวไปทำไรตอนนี้ไม่ทำไรนะ
ค่ะ
ป้าไม่ใช่รถเลยลูกเดี๋ยวยัง
แต่เดี๋ยวเราขอเบอร์ไว้
ต้องดีเป็นซิ่งไปนู่นก่อนเลย
อืม อ๋อ อ๋อเรจะมา ไม่นานน่าหวะเก็บมา คิวยาว
ไม่แบบไหมอะไรวะ
อืม